เราก็กดเข้ามาในแอป Flash Express นะคะ แล้วก็กดเลือกส่งพัสดุ แล้วก็กรอกข้อมูล แล้วก็เรียกพนักงานนะคะ ทีนี้เรามาใส่ข้อมูลผู้รับนะคะ ใส่ข้อมูลเข้าไปเลย ให้ครบทุกช่องนะคะ และอย่าลืมกดติ๊กบันทึกที่อยู่ข้อมูลด้านล่างนะคะ แล้วก็ติ๊กไอ้คำว่าตั้งเป็นที่อยู่ผู้รับด้วยนะคะ ทั้ง2ช่องเลยเนาะ หลังจากเราใส่ข้อมูลด้านบนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ กดยืนยันเสร็จแล้วให้เราเลือกประเภทสินค้าน้ำหนักและขนาดนะคะ แล้วก็ใส่เลยรายละเอียดทั้งหมดน้ำหนักเนี่ยถ้าเราไม่รู้ก็เลยเราคาดคะเนได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวพนักงานเขาเข้ามารับปุ๊บเขาก็จะเช็คของเขาเองนะคะ แล้วก็นี่ขนาดนะคะ ก็ใช้ไม้บรรทัดวัดกล่องพัสดุเราได้เลย เสร็จแล้วนะคะ เห็นยอด คำว่า COD ไหมคะ เราใส่ยอดที่เราจะเก็บปลายทางตรงนี้เลยค่ะ แค่นั้นเอง ถ้าเราไม่ได้ส่งแบบเก็บปลายทางยอดตรงนี้เราก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ประกันพัสดุตีกลับนี่ค่ะ มีติ๊กให้เลือก เห็นไหม ราคา 3 บาทเอง คุ้มมาก ทำไว้ดีที่สุดนะคะ ถ้าใครจะส่งปลายทางเนาะ เวลาของตีกลับเราจะได้ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราใส่ข้อมูลครบปุ๊บ เราก็กดบันทึก มันก็จะขึ้นนี่ ให้เราเลือกซื้อ ถ้าเราไม่ซื้อเราก็กดยกเลิกนะคะ แล้วก็กดบันทึกอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้เองค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้าพเจ้าได้อ่านและยอมรับเงื่อนไขด้วยนะคะ แล้วก็ยืนยันการจัดส่งเรียกรถเข้ารับตามปกติได้เลยจ้า แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ต้องการเรียกรถเข้ามารับที่บ้านนะคะ ต้องการไปส่งที่สาขาเองนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเราไม่ต้องกรอกข้อมูลในแอปนะ เราแค่แพ็คของให้เรียบร้อย ถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นแฟลชนะคะ ก็ให้เราเขียนปกติได้เลยนะคะ ด้านหน้านะ เขียนชื่อที่อยู่ผู้รับผู้ส่งนะคะให้เรียบร้อย แล้วก็ mark ไว้นิดนึงว่า COD ยอดเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ไม่ลืม แล้วก็พนักงานก็จะได้ไม่ลืมด้วยเนาะ แต่ถ้าใครมีเครื่องปริ้นก็คือปริ้นได้เลย ไม่ต้อง mark COD ก็ได้ เพราะว่าไอ้สติกเกอร์ที่เราปริ้นมา ถ้าเราส่งแบบ COD อ่ะ มันก็จะขึ้นบนหัวสติกเกอร์อยู่แล้ว ก็คือเห็นกันอยู่แล้วเนาะ ทีนี้เวลาที่เราไปส่งของที่สาขา เราก็แค่แจ้งพนักงานว่าต้องการส่งของแบบเก็บปลายทางยอดเท่าไหร่ ก็คือแจ้งกับพนักงาน แล้วก็บอกเพิ่มเติมว่าทำประกันพัสดุตีกลับด้วยนะคะ ซึ่งราคาพัสดุตีกลับฟางไม่แน่ใจว่าในแต่ละขนาดราคาจะต่างกันไหม แต่เหมือนที่ฟางส่งบ่อยๆ ส่งประจำก็คือจะอยู่แค่ 3 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งมันดีกว่าเราไม่ทำมากๆ เพราะว่าเวลาเราส่งปลายทางเนี่ยมัน 50-50 ที่จะปลายทางจะรับหรือไม่รับนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาไม่รับแล้วของมันต้องตีกลับ ถ้าเราทำประกันตรงนี้เอาไว้อะเราจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งซ้ำเปล่าๆครั้งที่2นะคะ เพราะฉะนั้นใครส่งปลายทางนะคะ แนะนำให้ทำเนาะ แต่ถ้าเหมือนลูกค้าเขารับของไอประกันตรงนี้เท่ากับว่าเราก็คือเป็นส่วนที่เราจะต้องยอมจ่ายไปนะคะ แต่ทำไว้ดีที่สุดค่ะ